สวัสดีครับผม บรรยากาศยามฝนตก อากาศดีมากเลยเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าน้องอุ้มเฮ็ดหยังทางใน น้องอุ้มทำอะไรจ๊ะแม่งใส่แว่นพร้อม
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำน้ำพริกกากหมูนะคะ
มีแค่หอมกับกระเทียมนี่บ่
มีหอม
ทำ
มีกระเทียม แล้วก็มีมันหมู ซื้อมันหมูมาหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
ทำครั้งแรกค่ะ รอดูว่าจะกินได้ไหม คิดอยากเฮ็ดเห็นเขาเฮ็ดอยู่ใน YouTube ลองเบิ่ง
ข้อยบ่เคยกินไอ้ไอ้ที่มันมีมันเยอะๆเหมือนพริกเผาอะนะ ใช่ไหม
บ่แม่นมันเป็นแบบแห้งเด้เนี่ยถ้าเบิ่ง
บ่ แล้วใส่พริกใส่อะไรไหม
เราจะใส่เป็นพริกป่น เว้าไทยผสมลาวอยู่นี่ล่ะ
ต้องต้องหั่นเป็นแบบนี้พร้อมบ่กระเทียม
เออ มันต้องตอนใหญ่ๆมันจั่งสิแซ่บ บ่ต้องตำหั่นเอา
บ่ได้ตำเอาอะนะ
บ่ หั่นเอา
แล้วทำไมต้องหั่นเป็นยาวๆ
เอามักยาวยาว
อันนี้หอมหั่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
หั่นแล้วจ้ะ
หอม
หั่นหอม หั่นหอม หั่นกระเทียมเฉยๆ ขี้มูกไหลแล้ว
ใส่แว่นนี่ ใส่แว่นนี่เพื่อหั่นหอมแม่นบ่
แม่น น้ำตาแตก
บ่บ่ได้เป็นเฟแฟไม่ไม่ได้เป็นแฟชั่นใช่ไหม
น้ำตาแตก ใส่แว่นตากันหอม
รับประกันความแซ่บ
บ่ บ่รับประกัน บ่เคยเฮ็ด
บ่
ลองเบิ่ง
บ่แพงแม่นบ่กากหมูอะ
โอ๊ย ซื้อมาหกสิบบาท
เออคันบ่แซ่บไปให้หมาแดกได้อยู่ดอกคัน
เว้าบาปเนาะ โอ๊ะ
ค่อยเว้าหยอก ไปไหม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเจียวหอม เจียวกระเทียมเจียวหมู
เออเออเออเดี๋ยว สิท่าเบิ่งดอกเด้อ นี่บ่หมูจั่งซี้บ่
แม่น
มันมันตัวนี้
เอาก็มันมันตั่วเอามาเฮ็ดกากหมู โอ้ เนาะ เพราะว่าตอนน้อยน้อยใหญ่ใหญ่ผสมกัน
ต้อง
มันจั่งงามยามเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดไอ้ใหญ่ๆยาวๆแบบที่เขาสไลด์มาให้บ่ได้บ่
อือ มันก็ยาวโพด
หน้าตาคนเฮ็ด
เป็นหยัง
แล้วต้องเอาไปทำจั่งใดต่อ
เอาไปเจียว
เอาไปเจียว
ตั้งไฟอ่อนๆ
เตาใส่เตาหยัง
เตาถ่าน
เตาถ่าน หอมกับกระเทียมใส่ส่ำนี้
เออส่ำนั้นก็พอมันแสบตา
อืม ไปไปไปหาเจียว นี่หั่นแล้วเอามา
เจียว เจียวมันหมูตากแดด
บ่ต้องใส่น้ำมันเดี๋ยวมันมันออกอะเนาะ เจียวโดนบ่
ก็จนกว่ามันจะแห้งจะกรอบพู้นล่ะค่ะ
แดดส่อง
ฝนตกแดดออก
เสียงน้ำมันมันแน่นอนนี่ฟด ทำไมไม่คน
เอา
มันจะไม่ไหม้บ่
ไปคนมันเฮ็ดหยังมัน โอ๊ะกูละนาย เอ๊ะ กรอบแบบนิ่มบ่ได้กรอบแบบ ฮะ เออใส่หน่อยๆเราต้องใส่น้ำเข้าไปนำ
เต้ เป็นหยัง
เพิ่นว่า คันใส่น้ำเข้าไปนำมันสิ มันสิแห้งแบบนิ่มๆสิเป็นตาแซ่บคัน คันให้มันแห้งเองมันสิแห้งแบบแข็งแข็ง
เบิ่ง เอาเอา
คันใส่น้ำนำมันสิแห้งแบบนิ่มๆลองเบิ่ง
เอาสูตรมาจากไส
YouTube
YouTube เอาแล้วน้ำมันหมูกับน้ำมันถือกันมันสิบ่กระเด็นบ่
บ่รู้แหล้วอยู่ใน YouTube มันบ่กระเด็นเนาะ ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งไปก่อนกูบ่อยู่ใกล้ดอก ได้ที่ไปนี่
ได้ที่แล้ว
เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
รินน้ำมันออกตั่ว ส่ำนี้ก็พอแล้วเหลืองเหลือง กำลังเป็นตาแซ่บ
โลหนึ่งได้แต่น้ำมันตัวนี้
ก็เอาน้ำมันไปเจียวหอมกับเจียวกระเทียมนั่นเด้ ได้ประโยชน์อยู่ เอาไว้ท่าใส่รอบหน้าก็ได้นี่เห็นบ่
เฮ้ย น้ำมันที่ในถ้วยเต็มนี่น่ะ
ก็สิเทใส่ถ้วยนี่แหละ พอแล้วเนาะ
อืม เทใส่นี่บ่
อืม
เต็มแล้ว มันยังไม่
เป็นสิ
คือว่าเนี่ยตกโลกก็มาตัก
อิหยัง อิหยังวะ
กระบวย
ก็ได้สันติ
เอากากหมูวางแล้ววันนี้ก็
เจียวกระเทียม
เจียวกระเทียมกับหอมแดงบ่
เจียวกระเทียมก่อน
ทีละอย่าง
แม่น แล้วก็เจียวให้มันเหลือง
กัน กันน้ำมันกากหมูไว้นะ
แม่นแล้วอุ้ยตาย
อืมใส่ตาย อันนี้เฮ็ดกินก็คิดว่าแซ่บนี่สิขายบ่
บ่ขาย
เพราะว่าขี้คร้าน
เพราะว่าเป็นคนขี้คร้านแม่นแล้ว เฮ็ดจั่งใดก็บ่คือ
ขี้คร้านในน้ำมึง อ้อ ได้บ่ ฮะ ข้างหลังเงี้ยไข่มดแดงเสย หลายบ่ หมดแล้วบ่หั่ง เอาแม่นมาขัวกินได้นะ คือขาวอยู่สุกง่ายวะนี่
โอ้ยเดี๋ยวมันเหลืองอันนี้เบิ่งแหน่นี่
ใกล้ได้ไปนี่ คือเหลืองเหรอ
ได้ที่ละ
เอาขึ้นเลยบ่
สิเอาไป
หอมครับ
กรอง
อยากกินเลย
กรองน้ำมันออก ใส่เจียวหอมต่อ นี่ ประมาณนี้
คือทอดเฟรนช์ฟรายเลยเบิ่งสิ เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยครับ
ต่อไปเจียวหอม
เคี่ยวหอมแล้วแล้วเลยบ่นี่
แล้วก็เอามาคลุกปรุงร่วมกันเลย
โลหนึ่งกินได้หลายมื้ออยู่เดะเนาะ บ่ดอกแล้วแต่คนมักคือเก่าล่ะวะ
อืม
แล้วแต่เฮ็ดแซ่บบ่แซ่บนำล่ะวะ
แซ่บ แซ่บคือแม่ค้านี่ล่ะ
เอ้า คือว่าบ่ขายคือกันเจ้าของบ่แม่ค้า
เว้าซื่อซื่อนี่ล่ะ อันนี้เป็นแม่ค้าเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าหอมมัน หอมมันเป็นตาอันนี้ไวกว่ากระเทียมว่ะ
คันบ่ซั้นข้อยสิทอดแยกอีก เจ้าก็ตึกตะหลินเนาะ
หอมคัก ได้ที่ไปนี่
เอาล่ะ
เอาล่ะ
หอมเจียวเราก็ได้ที่แล้ว เหลืองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้ที่แล้วครับ
เบิ่ง
หอมหน่อยพวก <coughs> หอมกระเทียมนี่
อืม
หอมหืม
กระทะก็สิไหม้พู้นละนาย
หอมหืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้องโยกก่อนนะ
อิหยัง
นี่เห็นบ่ต้องโยกก่อน ไม่ใช่การโยกนะครับ เป็นการขูดกระทะ เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้อุ้ม
เราก็จะปรุงไง
ก็คือบ่ตัก ปรุงน้ำมัน น้ำมันต้องเอาออกอะเนาะ
เอาออกเบิดแล้ว
อ๋อ ก็คือผัดแห้ง แห้งแห้ง
อืม
เทน้ำมันใส่ถ้วยติบัดนี้ เทใส่เลย
เต็มถ้วยหม้อกอก
เอ่อ หมู เอ้ย มันหมูโลหนึ่งครับ ได้น้ำมันไว้ใช้ ถ้วยใหญ่หนึ่ง
เอาบัดนี้
จั่งใด
ปรุง
ว้า
นี่ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ
งามครับ เหลือง มีแต่แนวเหลือง ใส่หยังแหน่
ผงนัว
นัวนี่ตามใจชอบแม่นบ่
อืม
แล้วแต่คนมัก มักน้อยใส่น้อย
ก็ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำตาลแดงบ่
อืม อันนี้ข้อยใส่น้ำตาลแดงแล้วแต่ คันไปเฮ็ดตามก็ใส่น้ำตาลขาวอิหยังก็แล้วแต่หมู่เจ้า
น้ำตาลปี๊บได้บ่
เกลืออีก ใส่เกลือสักครึ่งช้อน
เกีย เกลือ
เกลือครึ่งช้อนก็พอมันสิเค็มเอ้ย
สิบ่เค็มบ่
บ่ฮอดครึ่งดอกมันสิเค็ม
เค็มดิ
เออ กับบักพริก บักพริกมีส่ำนี้ใส่ส่ำนี้ก็พอ
ตามใจชอบ มักเผ็ดน้อยใส่น้อย
มัก มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายโลด นี่บักพริกข้อยเบิด ลืมไปซื้อบักพริก
บัดนี้เป็นจั่งซี้
อือ คนบัดนี้ ต้องคนไฟอ่อนให้ อั่น เครื่องปรุงพวก อั่น เกลือ ผงชูรส น้ำตาล มันละลายนะ
ช่วงนี้ต้องเป็นไฟอ่อนแหน่นะ
แม่น มันหยังหั้นหนิ อิหยัง มาแต่ไส
อืม ค้างอยู่เทิงล่างมันไหม้แหล้วเนาะ
อืม ลืมว่ากระทะมันร้อน มันก็สิประมาณนี้
เอาละ
เสร็จแล้วบัดนี้ น้ำพริก
นี่คือ
กากหมู
นี่เขาเอิ้นน้ำพริกแม่นบ่
น้ำพริกกากหมูจ้ะ
บ่แม่นทอดกากหมูโรยเกลือซื่อซื่อ กินกับตำบักหุ่งได้บ่นี่
กินได้ เอาไปกินกับข้าวสวยร้อนร้อนน่ะแซ่บคือหยัง
กินกับข้าวสวย
ร้อนร้อน
เอ้า ไป ซั้น จบแล้วแม่นบ่
เสร็จแล้วค่ะ
เออ ว่าแต่สิเฮ็ดยาก